ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมทำเครื่องมือสองนะครับ ตามงบลูกค้านะครับ เครื่องนี้ราคา 10,900 บาทรวมจัดส่งนะครับ ของคุณ สิริรัตน์นะครับ บุพวาสนะครับ ตำบลโพใหญ่นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เครื่องนี้ 10,900 บาทนะครับ ติดชุดร่อนเศษฟางนะครับ แล้วก็ระบบข้างในนะครับ ผมปรับแต่งเรียบร้อยนะครับ แกนลูกปืนทั้งหมดใหม่หมดนะครับ แล้วก็ตะแกรงสีก็ใหม่นะครับ ผมทำชุดล็อกให้ด้วยนะครับ ปกติแกนเก่าเครื่องนี้ เนี่ยครับ มันจะใช้ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวที่ผมถอดออกนะครับ ทำให้สีข้าวไม่สะอาดนะครับ หน้าแปลนแบบนี้ ครับทำให้สีข้าวไม่สะอาดนะครับ ข้าวไม่เป็นเม็ดนะครับ แต่ว่าทีนี้ นะครับ ผมใส่แกนของ แซม8เข้าไปนะครับ รุ่นนี้ต้องแกนของแซม8นะครับ ข้าวจะเดินเร็วและเม็ดสวย นะครับ เครื่องนี้ผมจะ test ก่อนส่งนะครับ ผม test เสร็จปุ๊บผมจะนำส่งที่ขนส่งนะครับ 2-3 วันเครื่องถึงลูกค้านะครับ เครื่องนี้ราคา 10,900 บาทนะครับ ขับมาดูการทำงานกันนะครับ เพราะว่าแม่มี1เครื่องแล้วนะครับ จะเอาเครื่องนี้ไปช่วยนะครับ อัดหนักๆได้นะครับ เครื่องนี้รับจ้างได้สบาย ดูข้าวข้างบนนะครับ แล้วก็จุดตกของฟางผมทำให้ตกลงเลยนะครับ แม่จะได้ไม่ต้องหยิบออกนะครับ ผมทำให้ตกลงอย่างนี้เลย นี่นะครับเศษฟางก็จะตกลงด้านล่างอย่างนี้ รุ่นนี้ปล่อยข้าวให้ทันแล้วกันนะครับ สังเกตดูข้าวเดินนะครับ มอเตอร์ผม ใช้มอเตอร์ 3แรงนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะ 2.8 นะครับ แต่ดูข้าวเดินนะครับ แกนสีแกน8ใส่กับบล็อกตัวนี้ ดูข้าวเดินซะก่อนนะครับ ปล่อยเข้าด้านบนให้ทันแล้วกันนะครับรุ่นนี้ ผมรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะครับ1กระสอบผมให้ไม่เกิน12นาทีแน่นอนนะครับ ใช้ยาวๆนะครับอัดหนักๆได้เพราะว่าผมทำชุดล็อกตะแกรงให้เรียบร้อย แต่ใครที่มีงบเท่าไหร่นะครับบอกผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ แต่ใครอยากได้เครื่องใหม่ ก็มีนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับสำหรับผมนะครับมือหนึ่ง มือสองนะครับมือสองผม ข้างในผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเท่ากับเครื่องใหม่แต่ว่าเก่าแค่สีแค่นั้นเนี่ยครับเก่าแค่สี นะครับ แต่มอเตอร์ผมรับประกันให้แน่นอนนะครับ แต่มอเตอร์เนี่ยผมมั่นใจอยู่แล้วนะครับยังไงก็ไม่ไหม้ครับสีไปเถอะครับ ดูเม็ดข้าวครับทีนี้ สังเกตดูเม็ดข้าวนะครับ จุดตกของฟางนะครับแบบนี้เลย จากข้าวขึ้นกระสอบนะครับผมเทส ยังไม่ถึง5นาทีเลยนะครับรวมพูดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ โอเคครับ หมดแล้ว ตัวข้างบนนะครับ อยากจะเอียงไปซ้ายไปขวาก็ได้นะครับ ขอแค่ข้าวลงทางระบบสีผมนะครับ เมื่อใช้เสร็จนะครับ ให้คลายหน้าแปลนออกนะครับ ด้านซ้ายมือให้สปริงอ่อนไว้ตลอดนะครับ โอเคครับ เครื่องนี้ผมจะนำส่งวันนี้นะครับ แล้วก็จะทำเครื่องที่ลูกค้าเอามาฝากซ่อมนะครับหนึ่งเครื่องนะครับ ครับส่วนใครที่สนใจนะครับ ติดต่อผมได้นะครับ 0951697772 ครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามแล้วก็สั่งเครื่องเข้าเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ